มาครับเอฟชนายุทธิ์แล้วก็ท้องตึงชาแนลครับวันนี้เรามากินชาบูเสียบไม้นะ ชาบูเสียบไม้ไม้ละสิบบาท นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ก็คือซ้อมที่ในใน อาจจะซ้อม
สิบบาททุกไม้นะพี่เนาะ
ครับผมสิบบาททุกอย่างเลยครับ
อ่า วันนี้เราจะกิน ชาบูเสียบไม้เขาก็มีน้ำดำนะมีน้ำมีน้ำดำหมดแล้วนะ
น้ำดำกับน้ำหม่าล่าครับ
น้ำดำกับน้ำหม่าล่า ชาบูเสียบไม้ นี่ครับ ปลาหมึก ก็มีให้เลือกเยอะนะไม่ใช่ว่า มีน้อยปลาหมึก ลูกชิ้นนะหมึกกรุบหมึกกรอบ นะหรือว่าเป็นหมูสามชั้นอืมเยอะนะ แต่ผมจะเน้น สามชั้นซะส่วนใหญ่นะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวดูลูกชิ้นหน่อย นี่ครับลองแล้วก็ลองแพนกล้องให้ดูเลยด้านในเขาก็มีเยอะนะฮะ ไส้กรองไส้กรอกปูองปูอัด เกี๊ยวเกี๊ยวนะครับ อืมนี่ฮะ นี่เลยนะฮะเดี๋ยวเราให้พี่เขาก่อนนะครับ ครับ
นี่รับเป็นน้ำไหมคะ
เอาเป็นน้ำดำครับผม
น้ำดำโอเค
เดี๋ยวเราจะกินที่นี่เลยนะครับนี่ครับ ได้แล้วนะครับ ชาบูเสียบไม้นะฮะผมเลือกเป็นน้ำดำนะแล้วก็นี้ นี่ตักเอาเองนะครับเป็น น้ำจิ้มสุกี้นะแล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยนะครับนี่ใส่ ถ้าชอบกระเทียมก็ใส่เยอะใส่เล็กใส่น้อยใส่พริกใส่พริกเลยฮะใครชอบนะฮะ ใครชอบความเผ็ดก็ใส่พริกผมก็อาจจะเล็กน้อย อ่าประมาณนี้แต่ผมเน้นกระเทียม แล้วแต่เราตักได้เลยนะฮะสำหรับน้ำจิ้ม เดี๋ยวเขามีโต๊ะนั่งด้วยก็นั่งกินตรงหน้าร้านนี้เลยนะกินแบบ exclusive ไปเลย นะครับเดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึงนะฮะ นี่อือหือ สดกันให้นัวนะครับนี่ช้อนเชิญตะกงตะเกียบ หยิบได้ สบายสบาย เดี๋ยวเราจะ ไปนั่งนะเพื่อที่ รับประทานกันนะครับไปชาบูเสียบไม้ง่ายๆนะ ไกลเลยนะโอ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน ร้อน พอไปมือร้อนชาบูเสียบไม้ ผมไม่เน้นผักวันนี้ผมเน้นเนื้อเน้นไส้กรอกเน้นหมูสามชั้น โอ้ยกินแบบง่ายๆบรรยากาศดีๆ ชิมก่อนชิมก่อน แฮม เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าแฮมแล้วกันอะไรแฮมพันไส้กรอกมั้ง อืม อร่อยอ่ะน้ำดำอ่ะ ป๊าด ยกชาบูในร้านมากิน ข้างก่อนลอย ไปชิมนี่หน่อย หมูสามชั้น นี่ อือหือ อืม อือหือ อร่อยโดนใจอ่ะ ก็ อืม เอาดูหมึกกรุบหน่อย อืม ไม่ธรรมดานะ เอาจริงผมเพิ่งเคยกิน ชาบูเสียบไม้ครั้งที่สองเลย แต่อร่อย ดู โอ้ โอ้ no อืม อือหือดู ดูแบบว่า เอช ดี เอช ดี อือหือดูดิ อือหือ ไม่ต้องเอียงมากมายครับพี่น้อง อืม อือหือ อืมอร่อย ก็ ประมาณนี้นะสำหรับชาบูเสียบไม้นะครับวันนี้มากิน ข้างทะเลนะครับบรรยากาศดีๆที่เกาะลอยนะ ก็มาอุดหนุนได้นะครับ ที่เกาะลอยครับก็มีอยู่หาถามเขาก็ได้ว่าร้านชาบูเสียบไม้ไม้ละสิบบาทนะครับมีทุกอย่างจริงๆก็โดนใจทุกอย่าง ก็ฝากด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กด กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับท้องตึง Channel ด้วยนะครับ จัดไป